มุ่งไปที่ความก้าวหน้าไม่ใช่ความ perfect. Strive for progress, not perfection. Strive แปลว่ามุ่งมั่นตั้งใจนั่นเองนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ for progress คำว่า for progress ก็คือมุ่งมั่นตั้งใจมุ่งไปที่ความก้าวหน้านะคะ ไม่ใช่ความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่มุ่งหาความสมบูรณ์แบบเนี่ย มันจะทำให้เราบางทีนะทำงานช้าไม่เสร็จสักทีไม่ได้เริ่มสักทีเพราะมัวแต่สนใจว่าเฮ้ยมันจะ perfect ไหมมันจะ perfect ไหมไม่ได้ส่งงานสักทีนะคะ จงมุ่งมั่นดูที่ความก้าวหน้าของงานนั่นเองนะคะ มันก้าวหน้าไหมมันไปข้างหน้าไหมมันพัฒนาต่อไหมมันกำลังไปข้างหน้าไหมนะคะ ไม่ใช่ว่ามัวแต่รอให้ perfect perfect แล้วค่อยทำหรือว่ากว่าจะได้ส่งงานกว่าจะได้มีอะไรเสร็จบางอย่างหนึ่งหูรอ perfect รอ perfect บางทีมันรอนานเกิน แล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้ส่งไม่สำเร็จสักทีนั่นเองนะคะ ก็เอาไว้เตือนใจนะคะ Strive for progress, not perfection. มุ่งไปที่ความก้าวหน้านะคะ ไม่ใช่ความ perfect หรือความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ใครที่ทำโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันค่ะ